สวัสดีครับทุกท่านวันนี้หมอเอกพาทุกท่านมาอยู่ที่ปราสาทสระกำแพงใหญ่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับปราสาทแห่งนี้ถือว่าเป็นปราสาทขนาดใหญ่ของจังหวัดศรีสะเกษเนื่องจากเป็นปราสาทที่มีระเบียงคดล้อมรอบนะครับทุกคนที่ระเบียงคดนะครับโคปุระด้านตะวันออกเราพบจารึกในพุทธศตวรรษที่ สิบหก กล่าวถึงการซื้อที่ดินถวายแด่กมรเตงชคตะศรีพฤทเทศวรนะครับซึ่งเป็นรูปเคารพสำคัญซึ่งเคยประดิษฐานอยู่ด้านในปราสาทประธานนะครับสำหรับกลุ่มอาคารที่อยู่ด้านในเขตระเบียงโคดนะครับก็จะมีอาคารสำคัญต่างๆประกอบด้วยปราสาทประธานสามองค์นะครับตั้งอยู่บนฐานเดียวกันแล้วก็จะมีบรรณาลัยนะครับหรือว่าหอสมุดตั้งอยู่ด้านหน้าด้วยนะครับทุกคนก่อนจะไปชมอาคารหลักเรามาดูอาคารซึ่งเป็นโคปุระทางด้านหน้าก่อนนะครับโคปุระหรือว่าซุ้มประตูด้านตะวันออกนี้ดูจะเป็นซุ้มประตูที่มีขนาดใหญ่และก็คงสภาพสมบูรณ์อยู่นะครับก็จะมีทับหลังที่น่าชมนะครับทุกคนอย่างจุดนี้นะครับก็จะเห็นมีสิงห์ยืนคายท่อนพวงมาลัยออกมาลักษณะทับหลังเช่นนี้นะครับเราพบจำนวนมากเลยนะครับที่ปราสาทพระวิหารนะครับส่วนองค์นี้นะครับคือปราสาทประธานตั้งอยู่ตรงกลางเป็นปราสาทที่สร้างขึ้นถวายแด่พระศิวะนะครับสังเกตว่าจะมีหน้าบันรูปศิวนาฏราชอยู่ด้านบนด้วยนะครับทุกคนนี่นะครับหน้าบันศิวนาฏราชเช่นนี้เราก็พบที่ปราสาทพนมรุ้งปราสาทพระวิหารปราสาทพิมายด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นปราสาทที่มีความสำคัญกันทั้งนั้นเลยนะครับผมส่วนทับหลังที่ถัดเข้าไปด้านในตั้งอยู่หน้าห้องคันพระคฤหะสลักเรื่องราวพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณเทพผู้รักษาทิศตะวันออกนั่นเองครับถัดจากทับหลังตรงนี้นะครับเข้าไปด้านในจะเป็นส่วนของสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือห้องคันพระคฤหะซึ่งเดิมเคยประดิษฐานพระกมรเตงชคตะศรีพฤทเทศวรเป็นรูปเคารพสำคัญนะครับแต่ว่าก็คงสูญหายไปแล้วนะครับทุกคนนอกจากนี้นะครับบริเวณลวดลายด้านนอกของปราสาทประธานนั้นงดงามอย่างยิ่งเลยนะครับร่องที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ทางด้านหน้านะครับเดิมก็คงเคยประดิษฐานทวารบาลต่างๆนะครับทุกคนเดี๋ยวหมอเอกจะพาไปชมลวดลายที่น่าสนใจของปราสาทประธานนะครับอย่างทางด้านนี้นะครับซึ่งเป็นทางด้านทิศใต้นะครับทับหลังจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหนุมานถวายแหวนแด่นางสีดานะครับด้านบนจะเป็นพระศิวะกับพระอุมาประทับบนโคนนทิหรือที่เราเรียกกันว่าอุมามเหสวระหรืออุมามเหสวนนั่นเองนะครับผมส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ด้านหลังส่วนทับหลังนะครับด้านทิศตะวันตกนั้นก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรามายณะนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องราวตอนใดเนี่ยหมอเอกก็ไม่แน่ชัดนะครับทุกคนเพราะว่าภาพสลักก็ค่อนข้างลบเลือนเนาะส่วนทางด้านทิศเหนือนะครับหน้าบันสลักเรื่องราวพระกฤษณะยกเขาโควัฒนะนะครับส่วนทับหลังอาจเป็นเรื่องราวมหาภารตะส่วนบรรณาลัยทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือนั้นมีความน่าสนใจอยู่ที่ทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์นะครับหรือว่าวิษณุอนันตสายินปัทมนาภะจะเป็นพระนารายณ์บรรทมตะแคงซ้ายนะครับเหนือพญาอนันตนาคราชที่สะดือนะครับมีพระพรหมผุดขึ้นมาด้วยนะครับทุกคนโอ้โหน่าสนใจมากนะครับส่วนบรรณาลัยด้านตะวันออกเฉียงใต้ทับหลังด้านหน้าสลักเรื่องราวคชลักษมีทับหลังชั้นในสลักเรื่องราวพระอิศวรทรงโคหรือว่าอุมามเหศวรนั่นเองนะครับทุกคนอุมามเหศวรชิ้นนี้งดงามมากเลยนะครับหมอเอกเคยเห็นในภาพถ่ายเก่าด้วยนะนับเป็นปราสาทที่มีความสำคัญและน่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการศึกษาเรียนรู้ด้านประวัติศาสตร์โบราณคดีท่านใดที่เดินทางมาที่อุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษหมอเอกแนะนำให้มาชมนะครับสวยมากเลยครับทุกคน